เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปก็คือในงานบวชนาคเอองานแห่นาค
ค่ะ
ที่ศรีสะเกษปรากฏว่ามีการยิงและปรากฏเจ็บระเนระนาดกันหมดเลยนะฮะห้าคนด้วยกันเดี๋ยวขอเปิดวงจรปิดดูก่อนก็ได้นะฮะวงจรปิดเนี่ยมันจะเห็นตั้งแต่ตอนขบวนแห่นาคเนี่ยคุณผู้ชมฮะผ่านบ้านชาวบ้านแถววัดบ้านสวงอยู่ในอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเสียงปืนวิ่งไล่ตีกันเนี่ยนะฮะโดยเหตุการณ์เนี้ยอ่ะเนี่ยฮะเดี๋ยวลองเปิดเสียงตอนไล่ยิงไล่ตีมาเลยก็ได้นะฮะคือตัวละครสำคัญในคดีนี้เป็นทหารเกณฑ์ถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทหารเกณฑ์จะต้องกลับเข้าค่ายนะฮะแต่ทหารเกณฑ์ถูกระบุว่า เป็นผู้ต้องหาครับคุณผู้ชมฮะนี่คือตอนกราดยิงแล้วนะฮะ นั้นอ่ะขึ้นข้อมูลประกอบประกอบเลย จะเห็นว่าวิ่งกันระเนระนาดไปหมดคุณผู้ชมอาจจะสงสัยใครเป็นใครคือถ้าเราดูทางฝั่งของพวกแก๊งยิงเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือคนที่จะต้องถูกออกหมายจับถูกไหมฮะปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็คือนายธนัทถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ นายธนัทเนี่ยตอนนี้กำลังหลบหนีอยู่แล้วก็ที่บอกว่าเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะคะคือเขาเป็นสอง
ธนัทคือทหารเกณฑ์ใช่ไหม
ใช่คือทหารเกณฑ์
เออ แล้วดูฝั่งขวามือสุดนายปกป้องนายปกป้องเองวันนี้โดนจับ
ที่หลบหนี โดนจับแล้ว
ก็เป็นฝั่งยิงอีกเหมือนกัน
ค่ะ
คืองานบวชนาคครั้งนี้คุณผู้ชมฮะสองหมู่บ้านดันมาเจอกันแล้วธนัทซึ่งเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยเขาอ้างว่าเพื่อนเขาเนี่ยโดนแก๊งปกป้องทำร้ายก่อน
อืม
เขาก็เลยต้องลากปืนออกมาเพื่อจะมาช่วยเพื่อนเขาถูกไหมเมย์
อันนี้คือเหมือนกับว่าคือสองฝ่ายพูดไม่เหมือนกันถ้าเกิดเป็นฝั่งธนัทน่ะก็อ้างว่าปกป้องยิงก่อนเขาก็เลยต้องมีการมายิงเพื่อป้องกันเพื่อนๆในกลุ่มบ้านห้วยแต่ปอ่า
เออ อ่ะถูก คือธนัทกำลังจะบอกว่าพวกเพื่อนผมเนี่ยโดนฝ่ายไอ้ปกป้องเนี่ยทำร้าย
ใช่แต่ปกป้องก็พูดอีกแบบหนึ่งเพราะปกป้องก็บอกว่าธนัทมายิงเพื่อนผมก่อนพอผมเห็นเพื่อนบาดเจ็บ
เออ ว่า อ้าว
<laughs> ผมก็เลยต้องเอาปืนเนี่ยออกมายิงใช่
ไปช่วย ที่สำคัญคือฝ่ายโดนจับเนี่ยคือฝ่ายปกป้องเข้าใจแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ฝ่ายทหารเกณฑ์เนี่ยวันนี้ต้องเข้าค่าย
อืม
ด้วยความเคารพที่นำเสนอเรื่องนี้ ผู้บังคับบัญชาของทหารเกณฑ์นะครับ นำตัวส่งตำรวจด้วยนะครับ ด้วยความเคารพอีกผู้สื่อข่าวบอกเห็นบอกว่าแวะเข้าค่ายไปแล้ว
ใช่
คำถามคือเอ้าแวะเข้าค่ายไม่โดนจับเหรอเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์ด้วยนี่
ค่ะ
นี่ฮะ คือมือปืนเนี่ยเมื่อวานนี้เรานึกว่ามือปืนคือปกป้องที่โดนจับได้รายแรกเนี่ยนึกว่าเป็นพวกเดียวกับธนัทไม่ใช่นะฮะเพราะวันนี้ตำรวจเนี่ยเขาแยกเหล่า
อืม
เหล่าของปกป้องก็บอกว่าเพื่อนผมโดนทหารเกณฑ์ยิงผมก็เลยต้องโต้กลับ
ใช่
ส่วนของฝั่งธนัทซึ่งเป็นพวกทหารเกณฑ์เนี่ย เขาก็อ้างว่าธนัทป้องกันเพื่อนเพราะเพื่อนโดนยิง
อืม ค่ะ
ธนัทก็เลยต้องหยิบปืนออกมายิงในขบวนแห่นาคกลับมาตรงนี้ฮะ วันนี้กลายไปว่าฝั่งที่โดนจับคือฝั่งพลเรือนก่อน
อืม
ก็คือฝั่งปกป้องล่าสุดเขาเอาปกป้องไปทำแผนลองดูปกป้องตอนทำแผนหน่อยนะฮะชื่อก็ดีดีเนี่ยนะฮะปกป้องแล้วบอกปกป้องเพื่อนแต่โดนจับฮะเป็นยังไงบ้างเมย์วันนี้เขาพาไปทำแผนก็คือจุดขบวนแห่นาคใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะนำตัวนายปกป้องเนี่ยนะคะไปชี้จุดจุดแรกก็คือที่ซุ้มประตูหน้าวัดค่ะซึ่งปกป้องเนี่ยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยจริงๆเขากับเพื่อนเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่ตรงสนามบอลใกล้กับตรงเนี้ยก็คือซุ้มประตูวัดแต่กลุ่มของนายธนัทเนี่ยซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มบ้านห้วยเนี่ยอยู่ตรงข้างๆกำแพงวัดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็คือตรงนู้นเนี่ยอยู่ตรงนู้นทำให้เขาบอกว่าเขาเห็นในนัทเนี่ยยิงปืนเข้ามาในวัด
อื
แล้วพอเพื่อนถูกยิงบาดเจ็บสองคนเขาซึ่งนั่งกินเหล้าอยู่ตรงตรงข้ามซุ้มประตูวัด
ม ครับ ต้องช่วย
ก็เลยเอาปืนออกมาไล่ยิงกันชุลมุนทำให้อีกฝั่งหนึ่งบาดเจ็บด้วย
ก็ กำลังจะอ้างว่าพวกทหารเกณฑ์ธนัทเนี่ยยิงก่อนใช่ป่ะ
ใช่
จนทำให้เพื่อนพวกเขาบาดเจ็บนี่ฮะปกป้องก็เลยต้องออกโรงเนี่ยฮะรักเพื่อนมากก็ติดคุกเลยเนี่ยนะฮะเอ๊ะรู้สึกมีเสียงตอนทำแผนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนดูหน่อยซินะฮะเพราะว่ามันจะมีช่วงตั้งแต่ตอนคุมตัวออกจากเนี่ยตอนนี้ก็ได้เปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะที่ผู้กำกับเขาถาม
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
ยิงปุ๊บก็คาไปเลยก็ไปไปเลยเนาะ
ก็ไปเลยครับ ครับ
โอเค เอ่อเอาปืนไปซ่อนไว้ตรงไหนนะที่ที่คอกวัวเราใช่ไหม
ที่ที่ที่เอามา ครับ
อ่าที่ไปเอามาเดี๋ยวกลับจากนี้ไปไกลไหมตรง
ไม่ไกลครับ
ที่ ไม่ไกล
ครับ
รถยนต์ไปได้ไหม
ไปได้ครับแต่แต่เอาแค่ตรงนี้ได้ไหมครับ
ไปได้ เอาเอาสรุป
ไม่อยากไปตรงนั้น
เอ่อไม่อยากไปตรงนั้นเนาะโอเค
ครับ ครับ
โอเคอันนี้เป็นความสมัครใจของเราเนาะ
คุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้มันจะมีอีกช่วงหนึ่งใช่ไหม เห็นบอกว่า ตอนตำรวจพาปกป้องกลับมาโรงพักอ่ะตัดภาพไปที่ตอนกลับมาโรงพักเลยฮะเปิดเต็มจอเลยครับ ตำรวจคุมตัวปกป้องกลับมาโรงพักน้องโป้งก็ได้ถามปกป้องอีกครั้งหนึ่งซึ่งเจ้าตัวเองเปิดใจกับทางช่องแปดบอกว่าเอาจริงผมไม่เคยมีเรื่องกับทหารเกณฑ์ธนัทมาก่อนแต่ยอมรับว่าวันนั้นฝั่งทหารเกณฑ์เนี่ยมีการยิงถล่มเพื่อนผมปมเนี่ยมันก็มาจากว่าพวกเราทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างมาร่วมงานบวช
อืม
แล้วมองหน้ากันเพื่อนทั้งสองฝ่ายก็เกิดการคอมเมนต์กันแล้วก็เกิดการยิงกันเกิดขึ้นส่วนผมต้องออกไปปกป้องเพื่อนผมเพราะเพื่อนผมโดนทหารเกณฑ์ยิงจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บผมก็ไม่รู้บอกว่าไอ้ตอนที่กราดยิงไปเนี่ยมันจะไปโดนใครบ้างสุดท้ายกลายว่าโดนมาห้ารายนะฮะที่รับกระสุนกันเนี่ย
เรามีเรื่องกันมาก่อนปะ
ไม่เคยมีครับ
ไม่เคยมี
ครับมีมีแต่เป็นเป็นกลุ่มครับ
กับนัดอะกับนัดอะที่หนีไป
ไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
เออแล้วมันมันมาคอมเมนต์อะไรกันตรงนี้ถึงถึงจะยิงเขาอะ
มันมันจะมีเรื่องแต่ตอนแห่นะครับ
ตอนแห่คือเขาทำอะไรเราอะมองหน้าหรือว่าเต้น
เขาเขาไม่ได้ทำอะไรผมหรอกครับแต่เขา
ทำเพื่อน
ทำคนครับทำคนในกลุ่ม
เราเราหมั่นไส้แทนเพื่อน
ก็เขายิงมาครับ
อ๋อเขายิงมาก่อน
ครับ
อ๋อแล้วแสดงว่าเราเตรียมปืนมาเดี๋ยวอย่างนั้นนะ
ผมติ ไอ้ก่อนแรกจะมีจะมีเรื่องกัน ผมก็กลับไปเอาผมกลับมาผมก็นั่งนี่ได้สักพักเขาก็เดินออกมา
เออ เออเพราะเรามีเรื่องกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มีเรื่องกันยังไงขับรถผ่านกันแล้วด่ากันเหรอ
ไม่ไม่แบบ
เออ
คน แบบงานงานบวชที่กระโพแล้วเขามีเรื่องกันนะ
ครับ
ครับคนคนคนบ้านผมก็ไปช่วยงานอยู่นั่น
แต่เรากับนัดแต่ไม่มีอะไรกันเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
เออเออ
ครับ
อยากจะขอโทษคนพวกคนเจ็บที่เรายิงไปโดนเขาไหม
ผมอยากขอโทษมาก
อ่ะคุณผู้ชมครับเอางี้ล่าสุดเนี่ยต้องขอบคุณทางตำรวจนะฮะแล้วก็ทางผู้กำกับด้วยนะฮะที่ไปกวาดจับมาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตอนนี้กลับมาตรงนี้ฮะเหลือแต่ส่งตัวพี่ธนัทนะฮะอันนี้ตามรายงานข่าวนะที่น้องโป้งได้มาพี่ธนัทน่าจะกลับค่าย
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาอาจยังไม่รู้มั้งว่าพี่ธนัทเนี่ยโดนแล้วนะฮะเพราะวงจรปิดเห็นพี่ธนัทวิ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แล้วล่าสุดวันนี้เปิดวงจรปิดอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันเราได้วงจรปิดตัวมาเพิ่มเป็นอะไรนะครับเมย์
ค่ะ เป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ตอนที่มีการหนีของธนัทด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นรถหน้าคันที่หนึ่งผ่านไปคุณผู้ชมจะเห็นมีกลุ่มวัยรุ่นซึ่งน่าจะเป็นฝั่งของเพื่อนปกป้องเนี่ยมีการขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเข้าไปที่บริเวณวัดเนี่ยนะคะเนี่ยก็ตามขบวนแห่นาคไป
นี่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  อืม แก๊งปกป้อง
ใช่หลังจากนั้นค่ะอีกมุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นทางด้านของรถกระบะคันนี้เป็นเพื่อนของ
นี่ธนัทฮะ
พลทหารธนัทแล้วค่ะ
มาแล้วฮะ
ก็ขี่ตามขบวนรถนาคไปเหมือนกันค่ะ
แล้วงานบวชมันก็ต้องมีเลี้ยงเหล้าเนี่ยนะแล้วมันก็นั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าประตูวัดนั่นแหละแล้วก็นั่งมองกันมองกันเสร็จมาโหเสร็จลากปืนยิง
เออ ค่ะ ใช่
คือเมืองไทยมันก็จะมีข่าวแบบนี้นะฮะจริงไม่ต้องเล่าเยอะหรอกมั้งฮะก็คือเมาเหล้าแล้วมันก็ยิงกันนั่นแหละมีไหมก่อนจะจบ
ค่ะเปิด ค่ะก็เปิดมุมต่อไปไปเสียงปืนเลยก็ได้ค่ะ
เออ
มุมที่สี่มุมที่ห้าเนี่ยจะมีเสียงปืนแล้วก็ภาพของกลุ่มพลทหารธนัทเนี่ยเดินออกมาจากที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
นี่ กลับไปค่ายแล้วนะตอนนี้
อืม
รอแต่นายทหารพระธรรมนูญจะต้องหิ้วตัวมาไหมนี่
ใช่
มีไหมมีเสียงปืนด้วยใช่ไหม
ค่ะมีตัวตัวที่สี่ตัวที่ห้าค่ะ
เอาไหนเปิดเปิดมาเลยฮะ ได้ไหมตัวสี่ตัวห้า นี่คือตอนที่เหล่าทหารเพื่อนเขานะฮะเขามีทหารคนเดียวนะฮะ
ค่ะ เขาเป็นเขาเป็นพลทหารใช่ค่ะ
ก็คือธนัท นี่
อ่าหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมครับไปดูตัวต่อไปเลยก็ได้ค่ะตัวสำคัญคือตอนนี้ค่ะไปดูสองตัวสุดท้ายเป็นตอนกลางคืนคือสองทุ่มสิบสองนาทีค่ะที่มีรถกระบะเนี่ยรับตัวพลทหารธนัทเนี่ยออกมาจากหมู่บ้านเพื่อจะกลับเข้าค่ายนั่นแหละ
อ้าว
เนี่ยค่ะก็คือตอนสองทุ่มสิบสองของวันที่เกิดเหตุเป็นข้อมูลที่บอกว่ามีการหลบหนีพาพลทหารธนัทไปส่งที่ค่ายทหารค่ะซึ่งอยู่ในจังหวัดสระแก้วแหละ
พา พาไปส่งที่ไหนนะ
ค่ายทหาร
ค่ายอยู่ที่ไหนนะ
จังหวัดสระแก้ว
แล้วยิงกันที่ไหนนะ
ยิงกันที่จังหวัดศรีสะเกษ
แล้วไปส่งที่ไหนนะ
จังหวัดสระแก้ว
ส่งที่ไหนนะ
เอาเอาเอาค่ายเลยไหมคะ
ค่ายเออนั่นแหละฮะอืม
ค่ายไพรีระย่อเดชค่ะ
เออชัดๆอย่างนี้แหละฮะผมเชื่อว่าทหารดีๆเขาไม่ปกป้องหรอกฮะเดี๋ยวเขาต้องจัดการหลังจากออกอากาศไปแล้วเอามาส่งด้วยนะฮะตำรวจรออยู่นะฮะ ค่ายอะไรนะอ่านชื่ออีกรอบดิ
ไพรีระย่อเดชค่ะ
เออวันนี้กลับค่ายนะฮะวันครบกำหนดนะฮะผู้บังคับบัญชาเรียกกลับค่าย